คิดถึงเพื่อนเก่า คิดถึงคนไกล ความเหงาเข้ามาอยู่คู่ความฝัน แต่ความเหงา อยู่ได้ไม่เท่าไร สายลมก็พาพัดไปจากเรา บ้านที่เคยอยู่ แม่จะคอยกล่อม นอนหนุนตักพ่อฟังนิทาน กี่คำหวานกี่
มื้อนี้ก็มาออกแรงงานบ้านเนาะ ต้องแต่ละคนเนาะย่างมาตามหลัง เพื่อจะอันทางอยู่วัดแล้ว แล้วก็ไปทางอยู่บ้านพระดำ ทางต่างไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ท้ายแล้วขึ้น
มาแล้วเนาะ
สี่คัน
อันนี้ท่านในบ้านเนาะนำพาเฮ็ดทางต่างเนาะไปพระดำ
เออมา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 เลย โฆษณาได้พอเลย
ทางทางทาง
หน่อยนึงเลย ก็ผมมือนึงเลย
เนี่ยเดี๋ยวนี้ปลามาเนี่ย
โอเค
ไป เสียวเด้อ ไปแล้ว เอาเดี๋ยวเลย
ทางไปต่อ
ทางเนอทางเนอ ไอ้มันทางน้ำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไอ้โจก็ต้องหัวหน้าสาวหนุ่มเนาะหัวหน้านำพาวัยรุ่นนะเฮ็ดเวียกกันแหละ อันนี้ก็เป็นหัวหน้าสาวหนุ่มเนาะเป็นผู้รักผู้ใหญ่คนหนึง ที่เป็นนำพานเฉพาะวัยรุ่นนั้นกลุ่มบ้านเฮาในเฮ็ดเวียก เป็นผู้รักผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเฮ็ดบุญปีใหม่ก็พาเฮ็ดบั้งไฟโอ้ สบาย
นี่ของเราเนี่ย เอาลงตัวนี้ลันเอ็ดเอ็ดเอ็ดมึงกูเขา นี่อันนี้เลย เออมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ตัว
ตาเลยตาเลยจ้าไปเลย
มาตามมาตามมาไอ้โจทางต่าง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนมาเลยกันเลย
สาวก็มีเนาะมาทางต่างเนาะสาวก็มีหลายนะ
ไปเดี๋ยวนี้มาหาชุด
เบิ่มมาเนี่ยต้นนี้เราพี่หน้าบ้านของวานเนี่ยเสียจำได้บ่ ต้นนี้พี่ทานห้องผมได้ที่โน่นหน่อย ผมไปแนะนำสาวอ่ะทางที่ว่า
เดี๋ยวถ่ายเป็น ถ่ายวิวเป็นเออถ่ายวิว
นั่นแหละกูก็เลยเจ็บเลยจึงหัวมันเสร็จ ตอนท้ายควายแล้วแม่ควายยัก
ตกกองเอ้
ดาวงเดือน
ยายแค่คุณอันคุณว่าคุณว่าทาง ยายแค่คุณว่าว่าทาง
กูก็ลงทุนเลยมาไก่กล่องแล้วเจ๊ค้างแล้วนี่นะ
พูดโมโหทีแล้วก็
โอ้ยพุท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 
โจไปสัมผัสสาวเนาะแบบสาวเมยอะ
ไปเด็กไปเด็กไอ้เจ้าเอ้ย บนทางตั้งฮะนะจานผาเฮ้ยมึงโอ้เฮ้ยไอ้เจ้าบนทางตั้งจ้า
อ่าไปถามกันเลย
สอนสอนคุณเสียแล้ว ตุยแล้วไปกินสบายอ่ะอ้าวสนได้
ทีนี้เป็นทางตั้งมาในมืออยู่ จะได้กินสกาย มันจะเห็นเด็กกันเลย นี่จะแนวทางตั้งมาในมืออยู่เสียมาเสีย เฮะ มืออย่าตั้ง
ไปนู่นถ่ายซัพพอนได้แม่
จื้อซ่าแนะนำตัวด้วยจื้อซ่า ฮะ จื้อซ่า อ่าเจอ งามงามคนอายกัน
ถ่ายซัพพอนได้แม่
แม่ไอ้กองแล้วมาเขากอง
ไปเลยเนาะไปทางตั้งเนาะสาวก็อายพอจบที่เส้นนี้เนี่ย
อะไรเขาหนาเลย
ไปกันเนาะ